รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธธรรม เป็นเรื่องชีวิตจริงของเราทุกคน เพราะพุทธธรรมและคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือวิชาดับความทุกข์ของมนุษย์ที่ อุดมสมบูรณ์ที่สุด ที่เคยมีในประวัติศาสตร์ สิ่งที่ เราต้อง ระลึกอยู่เสมอ ก็คือ พระศาสนา ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ วัตถุ วัตถุก็เป็นแค่เงื่อนไข ที่เรา ต้องอาศัยอยู่ ในการ ศึกษา การปฏิบัติ หรือแม้จนกระทั่งการบรรลุธรรม และการเผยแผ่ธรรม นี่คือหน้าที่ของสงฆ์ ศึกษาปฏิบัติ บรรลุเผยแผ่ ถ้าพระสงฆ์ไม่มีที่อยู่อาศัย ท่านก็ลำบากเหมือนกัน แล้วพระสงฆ์ เราเฉพาะสาย เราเนี่ยจะถือเรื่องการ ไม่ รับเงินและทอง ว่าเป็นสิกขาบท สำคัญที่สุดข้อหนึ่งในพระวินัย เมื่อพระท่าน ไม่รับ ปัจจัยเป็นการส่วนตัว และไม่แสวงหาไม่เบียดเบียนญาติโยม ในการเรียรัย มันต้องขึ้นอยู่กับน้ำใจขึ้นอยู่กับศรัทธาขึ้นอยู่กับ สัมมาทิฏฐิ ของญาติโยม เพื่อจะได้สนับสนุน พระที่ตั้งอกตั้งใจ ทุกวันนี้เรากล่าวถึงพุทธศาสนา กันมาก อาตมาว่าจะมากเกินไปที่ซ้ำไป อาตมาอยากจะเปลี่ยนคุยเรื่องพุทธธรรม มากกว่าพุทธศาสนา เพราะทุกวันนี้คนความเข้าใจ ในคำว่าศาสนา จะเขวไปมากแล้ว ก่อนจะมองศาสนาผ่านสายตาของ ชาวตะวันตกมากเกินไป ทีนี้ในพุทธศาสนา คืออะไร แต่เรามอง เหมือนอุปมาเหมือนต้นไม้ ถือว่าพุทธธรรมเป็นแกน เรื่อง พิธีกรรมต่างๆกิจกรรมต่างๆแม้จนกระทั่งการก่อสร้างศาสนาวัตถุ ถือว่าเป็นเปลือกของศาสนา การที่เรียกว่าเปลือกนั้นไม่ใช่คำดูหมิ่น เพราะแก่น ต้นไม้เนี่ยจะอยู่ได้เพราะมีเปลือก ถ้าไม่มีเปลือกนะแก่นจะ อยู่ไม่ได้ มันอยู่ด้วยกัน แต่เราต้องรู้จักว่าส่วนไหนเป็นแก่นส่วนไหนเป็นเปลือก พุทธธรรม เป็นเรื่องชีวิตจริงของเราทุกคน ถ้าพุทธศาสนาอาจจะมีหลายส่วนที่รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องที่ เราชื่นใจและเราสนใจ แต่พุทธธรรมเนี่ยเป็นเรื่องของเราทุกคน เพราะพุทธธรรมและคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า คือวิชาดับความทุกข์ของมนุษย์ ที่ อุดมสมบูรณ์ที่สุด ที่เคยมีในประวัติศาสตร์ ก็เลยวันนี้ก็มา ร่วมกันในที่ สงบสงัดเป็นที่สวยงามสิ่งแวดล้อมใน ดีแล้วก็เป็นฐานของการทำความดี ฐานของความเจริญทางธรรม ก็ขอให้พระสงฆ์ทุกรูป ที่มาอยู่อาศัยที่นี่จะมีความเจริญในศีลในสมาธิและปัญญา และขอให้ญาติโยมทุกคนเข้ามาที่นี่ ก็เข้ามาแล้วได้ความรู้ได้กำลังใจได้กุศโลบายได้ โอกาสที่จะเจริญในธรรมและขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ทั้งทางโลกทางธรรมตลอดกาลนาน
สาธุ
ุ